เลือก
นะครับ เราจะมาพิสูจน์กันวันนี้กับ Mamon nest เกิดสี่ฝัก มานี่ come on baby
เดี๋ยวเรามันพ่นพิษก่อนจะอ่านนะ ไม่ต้องอ่าน
เฮ้ย
อย่าทำมันตายอ่ะ
นิ่งๆหน่อยดิ ระเบิดแล้วนะเอา ไอ้ฟัก
อ้าว
อยากลงอีกรอบเหรอครับ ไอ้ควย
เอามันพ่นพิษสิครับ
ก็โปรโมทเรื่อยๆดีครับไหม
อะไรนะ
อ้าวนี่พ่นพิษ
อันนี้ไม่โป๊เพราะกูยิงมัน
ก็ให้คุณไม้โปรโมทเรื่อยๆนะฮะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ มัน
ไอ้จ้า
ก็ตามกูไม่ใช่เหรอวะหรือไงวะ
กระทืบกระทืบว้าวว้าว
เรามันโป๊กอะทำไมโป๊กดิ
เดี๋ยวค่อยเกิด
บอกแล้วมันก็ตามกูอยู่นี่ไง กำลังดูอยู่
เอออ่ะ
เช็คเช็ค
ดูว่ามันจะอันนั้นใส่เปล่า
เช็คเช็ค
เตะดอกไม้รอนะ
ทุบยาย
เช็คเช็ค เออไปทางอื่น
แต่แมงมั่วใช่ไหม
เออมั่ว
เออมั่วจริง
แล้วมังกรนะ
มังกร มันจะงึกเหรอวะ
มังกรเงื้องื้องังไม่ใช่อ่ะ
แต่เดี๋ยวนะเขาบอก
สรุป
เห็นไอ้ภูมิบอกว่าอะไรอีกนะ มีพ่นใส่ส่งใส่เสาได้ด้วยเหรอ
ใช่
เออปักเสาปักเสา
อ๋อกูตายแล้วกูว่าตายแล้ว
ปักเสาเยอะ
เดี๋ยวรอมันเกิดก่อนเกิดก่อน
กูว่าตายกูว่าตาย
ๆดีเลเสาไม่มา <laughs> พ่นใส่เสาพ่นใส่อัลเฟโดแบลเรียกอัลเฟโดแบลไปแอบไป
เออเรียกมาให้หมด
มีซัมมอนอะไรเรียกไว้ ไอ้เหี้ย
เผื่อเป็นท่าที่ปล่อยมั่วก็คือท่ามันจะ ยากขึ้นแต่มังกรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเทสอีกทีหนึ่ง
ลบ อ้าวสาวสาวไม่พ้นวะ
เสาเรื่อยๆอยู่เสาเรื่อยๆอยู่
เอ้าไปโดนอะไรวะ
ใครวะอัลเฟโดเฮ้ยเป็ด
เป็ด เป็ด
เป็ด โดนเป็ด
เยี่ยแม่งโดนเป็ด
เอาเฟเดอร์โดนลาก
ลาก
เฮ้ยช่วยเฟโดก่อนแป๊บนึง
โอ้โอ้โอ้ เบาเบา เบาๆนะเป็นไหม เห
เบาวะนะ
ลือกี่ร้อยเนี่ย
ถอดอาวุธออก
14
โอ้
เดี๋ยว
เอาท่าสบายสเปอร์เมอร์ใช่ไหม
อ้าวสั่นไหมไม่สั่น
สั่นพ่อมึงสิ
ไม่สั่น
ไหนอะ
ไม่สั่น
ไหนลองตีไปเลยตีรัวๆเลยแต่ไม่ต้องไอ้เฮียกอไปหยุด เพราะไอ้เฮียนี่แรง
กูถอดอาวุธมาแล้ว
แล้วมึงจะตีได้ไงถอดกูหมดแล้ว
ก็ถอดอาวุธหลักๆแล้วไง
นี่
นี่คือ
อ้าว ใช้หมดแล้วกูใช้รัวๆเลยเนี่ย ก็ไม่เห็นว่าจะหยุดเลย
โปหรือเปล่า
ไหนลองไปเลยแป๊บนึง
ไม่เห็นจะสั่นเลย
โอ้
ไม่เห็นงื้อ
อุ้ยหางมาไงวะ
เออไม่เห็นจะมีไข่สั่นเลย
นี่ไง เห็นเพิ่มปะ
ไม่ลดเลย
เนี่ย
โดนตบ
มันลดแล้วมันก็เพิ่มไหมเฮ้ยมัน reset บ้าปะวะ
อุ้ยแข็ง
Super armor มันเคยลดด้วยเหรอวะมังกรกูไม่ก็เห็นมันลดเลยนะเว้ย
มันลดแต่ว่ามันพอลดหมดหลอดก็ไม่มีอะไรเว้ย
หรอกูไม่เห็นมันลดเลย
มันไม่ stun บ้าเปล่ามังกรที่ไหน stun วะไอ้เหี้ย
มังกร stun มันก็ง่ายดิวะ
มีแต่หัวกินดราก้อนอะที่ตีจนมือนั้นสตันอะแค่นั้นอะ
ไอหัวกินนั่นก็เป็นเงื่อนไขของด่านด้วย
อันนั้นเป็นเงื่อนไข
เออ ก็คือใช่มันเป็นต่างหาก
เออ
ก่อนเหี้ยอะไร stun บ้าปะ
เอาไหนลอง
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
เพื่อนเลยแน่เหรอ
รอมันสั่นก่อนรอมันสั่นก่อน
อ๋อโฉบโฉบโฉบ
ลองตีไปเลย
ให้อาเฟโดไปปั่นแล้วกัน
เดี๋ยวลองตี
ตัวน้ำแข็ง
ชวบ
ก็ไม่เห็นจะ กูไม่เห็นหลอดรถเลยนะเนี่ย
กูยังไม่เห็นหลอดรถเลยไอ้เหี้ยก็บอกรถ
เมื่อกี้มันอยู่พักนึงเว้ยแล้วพอรถเสร็จมันก็ regen กลับมาเหมือนเดิม
ไอ้แบลตายไอ้แบลตาย
เย้ ตบกูอีกแล้ว
จะวิ่งหนีทำไมเนี่ยจะเอาไปเอาฮิว
วิ่งไปทาง
แล้ วจะรู้ไหมจะมาด้านนี้
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เกียร์โล
มานี่มาหาพ่อมาลูก เอาไอสัตว์เนี่ย
เอาวะ
ห่างหรืออะไรวะทำ
หาง
ไมกูไม่โดนดูด โอเคไหนตีดิ
ก็เดี๋ยว
เนี่ยมันก็ไม่เห็นจะสั่นหัวเป็นแรปโยกเหี้ยเลย
กูตี
รับโยรับโย
ตรง mamon นี่ปล่อยโง่นี่จริง
ไอ้มามอนมั่วจริง
อันนั้นเปลี่ยนจริง
โอเค
แต่ไอ Seadragon นี่ไม่ใช่นะฮะ
เนี่ย
มันจะโดนไฟดูดนะเนี่ย
โอ้ยมึงตี Lightning Bolt มึงก็ลดกระจึงเดียว
ตีไม่แตก
มีเหี้ยอะไร
เฮ้ยแต่ในโรงดันสองคนมันตีแล้วแตก
เออ
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยก็สรุปง่ายๆว่า
ทีเดียวแตก
ไทยก็ได้ความแฟนตาซีขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ได้รับปรับ mamon ให้มันยากขึ้น นะครับก็จะได้จะเล่นทำเพี้ยอะไรเนี่ย โอ้
อ่ะ
มันตกไหมเนี่ย สัตว์ โอ้กระตุก
ไม่ใช่คนอัด
กระตุกกระตุกเข้าไปเข้าไป หนักหนักหนัก หนักเลยหนักเลย กูไปละ
เฮ้ยสรุปไม่เสร็จดิ
กูหันหน้าออกข้างนอกแล้ว นะครับก็คือของจริงนะที่มันปล่อยมั่วคือก็ต้องระวังกันนะครับสำหรับด่านนั้นก็เพิ่มความระมัดระวังตรงที่ว่าอย่า summon อะไรแปลกๆด้วยแล้วกัน
คือ
ส่วนมังกรเนี่ย
ระวังเรื่องซัมมอนแล้วก็พยายามยืนห่างกันไว้
ส่วนมังกรก็อย่างที่เห็นนะครับไม่ได้แฟนตาซีนะ
ไม่งั้นก็อย่า
ไม่งั้นมังกรมันจะกลายเป็น mamon nest นะเพราะว่ามามอนเก่งกว่ามังกรนะครับ คุณฟรีดอมโนวามีอะไรจะบอกเซิร์ฟไทยที่เปลี่ยนแปลง
ก็
ก็ สรุปได้นะ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เราไปด่า dn เขาไม่ได้นะ แค่นั้นแหละ
สำหรับ mamon คือ
แต่เราก็ยังงงเหมือนกันว่า เฮ้ยทำไมเขาไม่ชี้แจงวะ
แต่มังกรแรปโยนี่ไม่มีนะ
เพราะมันควรจะอยู่ใน patch อัปเดตด้วย ที่จริงนะ
มังกรแรปโยไม่มีนะมังกรไม่มีมือนะคะไม่ใช่แมนตีนะไอ้เหี้ย
<laughs> ใช่ครับ ไอคนที่บอกว่าเหมือนมังกรแรปโยมาตั้งแต่เซิร์ฟนอกเซิร์ฟเกาหลีแล้ว ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเป็นน้อยแรปโยนะคะ
ไม่เคยเป็นจริงๆนะ
ไม่โย่อะ
เออ ดูคลิปมังกรเซิร์ฟไทยละ จะลอยขึ้นไป ยิงน้ำแข็ง
อ่ะฮะ
ยิงลูกตา ติ
แล้ว
เออ มันยังร่วงกลับลงมาแหละ มันไม่ยอมบินอะ
โอ้ คือมังกรเนี่ยมันไม่มึนอยู่แล้วขนาด
โคตรแฟนตาซี
mamon มันยังไม่มึนเลยถ้ามังกรมึนเนี่ยก็ให้ mamon มาอยู่ด่านสุดท้ายแล้วมังกรมาอยู่ด่านก่อนนั้นดีกว่า นะครับก็คงเป็นอย่างนั้น
mamon Dragon nest
mamon Dragon nest ก็เติมปีกให้ mamon ไปก็บินได้แล้วนะครับตัวนี้หนึ่ง ตัวไม่ใหญ่มาก นะครับก็สรุปสั้นๆง่ายๆนะก็ความเปลี่ยนแปลง
จ้ะ
mamon คือสิ่งที่ถูกต้องทำให้มันยากขึ้นก็แฟนตาซีไปนะครับก็พยายามกันต่อไปนะครับยากขึ้นกว่าเดิม ส่วนมังกรเนี่ย
ส่วน อีมังกรเนี่ย
มังกรก็เหมือนเดิมแหละแต่มันไม่ส่ายหัวยิกๆนะ
มันไม่ได้มีติดสตันซุปเปอร์เมอร์หมดนะ
มันไม่มีซื้อไอ้หลอดเหลืองๆ super armor
เดี๋ยวนะแล้วถามนิดนึงฮะ มึงสองตัวนี่เล่นหนังอินเดียกันเหรอ
ฮะ
มึงวิ่งวน
มึงคิด skill กูวิ่ง วิ่งไปวิ่งมาดีกว่า กระตุกเลยกระตุกเลย
โอเคโอเค จบแล้วจบแล้ว
กระตุกเลยโอเคโอเค bye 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 bye